สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ค่ะ มีพื้นที่หนึ่งงานนะคะทุกท่าน ราคาปรับลดพิเศษค่ะจากเดิม หนึ่งล้านสี่แสนบาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ ลูกค้าโอนเองนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีทะเบียนบ้าน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ด้านในตกแต่งไว้อย่างสวยเลยนะคะ สองห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และ หนึ่งห้องโถง ทำฝ้าหลุมไว้สวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน เรียบหรูดูดีเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ อยู่ที่ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มาตามถนนเส้นหน้าเรือนจำเลยปตทหน้าเรือนจำ มายูเทิร์นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างร้านขายต้นไม้นะคะ เข้าไป ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถึงบ้านเลยค่ะทุกท่าน บ้านสวยๆ พร้อมที่ดินหนึ่งงานนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปชมพื้นที่จริง ดูทำเลดูชมบรรยากาศก่อนได้เลยนะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ค่ะ นัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางเข้าไปรับชมพื้นที่จริงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ